คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณเคยรักใครสักคนไหมครับ เวลาที่เรารักใครสักคน เรารู้สึกอยากอยู่ใกล้เขา อยากใช้เวลากับเขา อยากให้เวลากับเขา อยากเห็นเขามีความสุข จริงไหมครับ แต่ทำไมบางครั้งเวลาเรารักใครแล้ว เรากลับเกิดความทุกข์ เกิดความหวงแหนแทนล่ะ ในหนังสือเรื่องเท่าที่รักบอกกับเราว่า ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณเก็บมันไว้ มันจะไม่ใช่ความรัก แต่เมื่อให้ออกไป มันจะเป็นความรัก เมื่อคุณมอบให้ผู้อื่น เมื่อมันไม่ได้เป็นของคุณ มันคือความรัก หมายความว่า ใครที่มีความรักและคิดอยากครอบครองความรักเอาไว้ มันจะไม่ใช่ความรักอีกต่อไปครับ มันอาจจะกลายเป็นความลุ่มหลง กลายเป็นเพียงความเสน่หาต่อสิ่งเหล่านั้นแทน แต่ไม่ใช่ความรัก ในคัมภีร์ไบเบิลได้นิยามความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์เอาไว้ว่า เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ผ่านหรือพบเจอเรื่องราวอะไรมา แต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง ผู้มีอำนาจเหนือใคร จะทำอะไรก็ได้ แต่กลับบอกว่า พระองค์รักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข และไม่เคยบังคับหัวใจคุณให้ต้องรักพระองค์ตอบ นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ และพระองค์ได้สอนถึงลักษณะของความรักเอาไว้ในพระคัมภีร์ว่า ความรักนั้นก็อดทนนานและมีใจปราณี ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ยินดีในความอธรรม แต่ยินดีในความจริง ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีความหวังและความทรหดอดทนอยู่เสมอ วันนี้ลองมองดูผู้คนที่อยู่ล้อมรอบคุณ และลองรักผู้คนเหล่านั้นด้วยวิธีนี้ดูสิครับ ถ้าใครที่รู้สึกกระวนกระวายในความรัก เพราะอยากที่จะครอบครองความรักนั้น ลองเปลี่ยนมารักด้วยวิธีของพระเจ้าดูไหมครับ คุณอาจจะพบกับพลังอำนาจที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความรักที่พระเจ้าสอนนี้ก็ได้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ